เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาท จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเก็บเงินสมทบนะครับ กรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำเงินส่ง นำส่งเงินสมทบนะครับ ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง นะครับ เป็นต้นไปนะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีนั่นเอง เงินบำนาญชราภาพคืออะไรนะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับ คือเงิน กรณีชราภาพที่จ่ายให้คุณนะครับ แบบรายเดือนนะครับ ทุกๆเดือนตลอดชีวิต ซึ่งจะได้รับก็ต่อเมื่อคุณจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน มีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบ ครบทุก สิบสอง เดือน พูดง่ายๆก็คือยิ่งเรานะครับสะสมเงินกรณีชราภาพมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ตามจำนวนปีที่เราส่ง มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าเพื่อความเข้าใจนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาท เท่ากับ ห้าพันสองร้อยสิบห้า บาท เป็นเงินบำนาญที่ได้คุณตลอดชีวิต ส่งตัวอย่างที่สอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาท เท่ากับ สี่พันสี่ร้อยสามสิบสาม บาท เป็นเงินบำนาญที่ได้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สาม ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาท เท่ากับ สามพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท เป็นเงินบำนาญที่ได้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สามนะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ อ่าตัวอย่างที่สี่ส่งเงินสมทบประกันสังคมมายี่สิบปี จำนวนหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาทส่วนเกินจากหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนคิดดังนี้ยี่สิบปีลบสิบห้าเท่ากับห้าปีส่วนเกินสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาทเท่ากับ สองพันแปดร้อยหกสิบแปด บาทเป็นเงินบำนาญที่ได้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ห้านะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมาสิบห้าปีจำนวนหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบ บาทเท่ากับ สองพันแปดร้อยแปดสิบหก บาทนะครับ สองพันแปดสิบหก บาทเป็นเงินบำนาญที่ได้คุณตลอดชีวิต นะครับนอกจากตัวอย่างห้าตัวอย่างแล้วนะครับยังมีตารางนี้นะที่จะบอกจำนวนปีในจำนวนการส่งเงินสมทบ จำนวนปีอื่นๆนะว่าได้บำนาญเท่าไหร่อย่างเช่นส่งสามสิบสี่ปีได้ ห้าพันห้าสิบเก้า ส่งสามสิบสามปีได้ สี่พันเก้าร้อยสอง บาทส่งสามสิบสองปีได้ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาท ส่งสามสิบเอ็ดปีได้ สี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า บาทส่งสามสิบปีได้ สี่พันสี่ร้อยสามสิบสาม บาท ส่งยี่สิบเก้าปีได้ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาทส่งยี่สิบแปดปีได้ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับประมาณนี้นะเพราะนั้น ใครมีเรื่องอยากจะสอบถามลองคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปวิดีโอเข้ามานะครับเดี๋ยวผมมาคำนวณให้นะจะสอบถามอะไรก็ว่ากันมาเลย ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส sso ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัครสมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ sso ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ